เอาใหญ่จะมันพ่อบ่พ่อผู้เจ้านับเบิ่งเอา มันพ่อบ่บ่สี่ร้อยแปดสิบ แลกได้อยู่เบิดขึ้นมาเนี่ยค่อยบ่เนี่ย นี่ล่ะคุณแม่เอ้ย เพิ่นว่าความกรุณกุนเกลือเนื้อมันดาหาได้บ่อยู่ในโลกจอวอโอ้ยมีแท้แม่ผู้เดียว แม่บ่เคยคดเคี้ยวเขียวคำกระจำฝืน อย่าเจ้าจะลืมเด้อป๋าคอยมาเลยปะนะ ไม่ได้ว่าป๋าป๋าผัวมาเลยเด้ ป๋าคอยมาเลย ทั้งหักฟื้นเก็บตองมัดกระบองประจำมืออาศัย มือสองข้างทางดำปั่นกลลูกสิบคนเศร้าคนแม่หักทนสุบเลี้ยงให้เพียงกำเกิงกันแม่บ่เคยกีดกันปันไฟว่าไส้ยิ่งเป็นสัตว์ยิ่งคนเฮาเผาตะกุลกวมกังกลัวสิยังมาได้เจริญ ไว้ยังถึงทีพ่อนั้นแบกหอบหนีแม่นั้นแบกหอบหนีปันหินก้อนว่าทับพื้นพนาวาบ่เพิดเพื้นสุขใดอุกหัวใจแสนลำบากลูกบ่ยิ้มปากทองแม่มองไม่อยู่บ่เป็นคำขึ้นเว้นแม่เที่ยวกลัวน้ำสวนขัวหน้าหัวให้หอบว่าควมอยากได้จึงจำให้ลูกใหญ่มากอนาคตลูกของพ่อต้องก้าวหน้าลูกของแม่ ต้องก้าวหน้าการศึกษาต้องดีเด่นต้องเป็นคนขั้นหนึ่งได้ โอ้ยนาย ห้อง แห่งสยามนั่นละนาลูกแม่ เอ้ยโอ้ยนอ นาง โอ้ย เออบัดนี้ส่วนเมียแล้วนั่งซ้อมีแห้งบัดนี้ไปหาเขามาสู้มูกินได้ไหม จะเป็นบริการดีครับ เฮ้ยสุดยอดนะนางพักผ่อนย้อนอวัยวะเบาใส่กองบุญกองกลกุศลสะกอนบัดนี้แม่เปรียบเทียบไว้ยกแรกแหกหมันพอกับแม่คือพระอรหันต์ประจำบ้านใหญ่ท่านว่ากราบพระอรหันต์สามวัดสี่วัดห้าวัดกับบ่ทอกราบพอก็มีเฮือนคือคณะสัตยาเจ้าภาพมื้อนี้ละเบิ่นสร้างน้ำทำบุญขึ้นมามื้อนี้เรียกแล้วว่าบุญหยังเรียกแล้วว่าบุญบวชบวชต่อบุญแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่พร้อมกันนั่นก็มีสองบวชบวชที่สองได้แก่บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาดวงจิตวิญญาณแห่งความดีของคุณ พ่อเลี้ยงโมกไทยสงฆ์พอของเฮ้าผู้ลวงลับดับขัน ดับขันจากใสดับขันจากปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาไปว่างพะนะแม่เพิ่นใจความนิยามไว้ว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางแขนอ่อนตอนตอนนำเจ้าผู้สุคนเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อเจ้าสุบัติยางเตือนขึ้นมาเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง แม่เอ๋ยนั่งเฮียงกันไกลไก่ผู้หนึ่งก็เป็นผีพะนะแม่ผู้หนึ่งยังดีดีกะบ่มีแมงแปวนี่เป็นเนื้อบุญเนื้อสร้างบุญกำน้ำปันเพิ่นว่าบาปไผ่บุญมันฆ่าสิตายว่านั้นแขนฟ้ากะบ่ตายสังขารคุณนายหอมจันทร์มันยืมเพิ่นมาฆ่าซื่อๆดอกมันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของเราเป็นของไผเป็นของสังขารเป็นตะเบิ้งแต่ต้นรุ่นสามสิบถอยเนี่ยแย่ผมว่า ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วแต่ว่าห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีกายเขามาแล้วบัดนี้ใหญ่แก้มกระโยดหนังตากระย้อนยิ้มออกแขวก็บ่มี ยกแขนขึ้นย่านปานห้างเผิงสังขารนี่แหละน่าคอยคิดยากหลายคิดยากน้ำหนีทกสก็บ่คิดยากปานนี้ดอกใหญ่บ่คิดยากปานใดคิดยากน้ำหนีเลขก็บ่คิดยากปานใดแนวผมคิดยากหลายคิดยากปานใดว่าติไม่ใหญ่คิดยากบ่อนขนา บอนความอยากสิมาถึงเฮาเอ่ยบอนสิทำลายขันแก่ชราเข้ามาไกลคิดยากอย่างว่าติไม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ไพ่สิมามีสีเพราะเกิดแก่เจ็บตายนั่นท่านว่ามันมีแม่นผู้ใดก็ต้องเท่าแม่นไผไผก็ต้องเท่าเสียวไว้ก็บ่ฟังเดี๋ยวนี้ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มเสาหอมเอ้ย แม่นไผเห็นกะว่าสวยว่างามพี่นายกเห็นกะว่าสวยว่างาม อยากจูบสมดมแก้มจักหน่อยนี้ค่อยทะแนมหนังเนื้อสิแปรปวนเป็นแนวไม่เนื้อกะสิเหี่ยวเสน่ห์ใหญ่หนังเจ้ากะสิยานหลังสิคดพองกลมผมเจ้าสิงอกน้ำปากกะสิว่ำแขวสิร้อนฟันหลุดตัวน้องบอนสวยๆงามๆมีแต่แนวสิแปรปวนเปลี่ยนชราเข้ามาไกลแม่นไผไผก็ตามทอนอย่าสำคัญว่านังเนื้อสิแปรปวนเป็นแนวเทียงอนิจจาวัตสังขาราเพิ่นก็ยังบอกไว้พอลุงเอ้ยบันคดิงคิดยากแนวนึงนั้นมีแก่แล้วเจ็บผัดแลนเข้ามาหาตัวน้องพองเจ็บหูพองเจ็บตาเจ็บสู่แนวในกายพองปวดหัวเจ็บท้องพองเป็นหวัดพองเป็นไข้ไอไข้ยื้อถือป่วยหอดวางหันละไม่ยาย หอดวางหันละแม่ยายหอดวางเฮาสิมวยหนีเข้าไปป่าชาเป็นนาบ่คิดนำสร้างทน้อยแม่นอหอดวางหันตกวางกำละนอหันสีพันแปรไปคนแห่งแม่เฮาเอ้ย แม่สมจิตเอ้ยของแนวใดเจ้าสิทิมไปเบิดทิมความหักทิมความแพงไปละนอหานี่สิหันหน้าเข้าต่อกรรมไผบุทำกรรมดีก็สิได้ไปสู่สุคติบ่ได้แม่เอาอีหยังมาแจกหมู่บ่นี่เท่านี้ นะ
เอามาขาย
ไปว่ามันเขาเจ้ามาแจกกัน ไผผู้ทำบ่ดีก็สิไปทนทุกข์เวทนาทางไตคิดยากอย่างว่าที่ไม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ความตายสิมาจนบ่อนเฮาเข้าตาจนความทุกข์มา แลนจอขอไว้กะบ่ฟังอีแม่เอ้ยเท่ามาสำนีเพิ่นว่าให้รีบตั้งใจต่อกระทำบุญได้ไหมยายรักษาศีลกินทานคู่สุวรรณยามีเว้นการทำบุญบัดนี้แม่การทำบุญอย่ารอคืนอย่ารอวัน อย่าผัดไปปีหน้าปีสิมาปีใหม่ความเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเฮาไปท่านมือใดกะจอขอไว้แม่นบ่คืนแม่สมจิตเอ้ยที่ละวัดลูกไส้เจ้าบ่แม่นคิดตื่นตื่นคือผู้อื่นเขาล้ำเด้บัดนี้แม่เขาลดคิดยากน้ำบอนสิหนีไกลกันนี่ห่างเหินไปคนกำที่ระวัดล้ำคิดยากน้ำทำบุญสร้างสิพาไปโลกใหม่บอนจังสีพากันตั้งใจฟังเอาเด้อพี่น้องมาฟังแล้วให้หินตองคนเฮานี่ครับแม่นไผไผก็ต้องนิพัดภาคความหักเป็นให้สวนงัวควายแม่นว่าเอาไปได้ซื้อว่าเฮือนสันสางหลังดีๆแอมไม่ไม่แม่เอ้ย เมื่อเฮาตาย เมื่อเฮาตายเอาไปนำบ่ได้มันไปแท้ตั้งแต่โตคิดต่อญาติพี่น้องผัวหักหักเมียแพงแพงเมื่อเฮาตาย เขาบ่ไปนำเฮาฮอดเพิ่นกลัวเกงซ้ำแนวสิไปนำเฮานั้นมีแต่บุญพลาสางสิพาไปเป็นหมู่ตายปับ ตายปั๊บ อย่างดีเขากำไปสู่ ทรงเฮาฮอดป่าชาสาแล้วกะเต้าคืนผัวหักหักเมียแพงแพงเขาก็ตีสะอื้นให้น้ำแน่บ่จักห้าวันแล้วบ่จักพ่อสามปีบ่จักพ่อสามเดือนพ่อปันเจียวเมืองวี พ่อปันเจียวเมืองเวบ่ห่วงใหญ่เจ้าพ่อน้อยหนีไปไขว้คว้างสู่สีบุญสู่สู่ไม่เมื่อเฮาตายเขาเอาไฟจูดซ้ำบ่เหลือจอยทอเม็ดงามมีแต่บุญพลาสั่งขันไผบันสีน้ำแห่มีแต่ศีลทานไผทำเอาก็ได้บ่ทำให้กับเพื่อกันการทำบุญ บวช หลวงพี่อัครพล โมกไทยสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อเลี้ยง โมกไทยสงฆ์พอของเฮามือนี่นั่นอุปมาคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม อีแม่เอ้ยมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุพเพจักตาปุญญาตานั้นในธรรมเหมือนสอนสั่งฟังเอาเด้อพี่น้อง มาฟัง แล้ว ให้ มันทำให้ มันทำ โอ้ย นอ น้ำ เสียแล้วว่าบาปมีว่าบุญมีสวรรค์มีนรกมี คิดหอดคิดถึงด้วยความกตัญญูกตเวทิตาจะได้พากันพร้อมหบตบมือสร้างน้ำทำบุญเขินมาเมื่อนี้แม่โดยการนำของคุณแม่สมจิตโมกไทยสงฆ์ แม่สุนิตพ่อกันหามานัดบุตรสาวบุตรเขยแม่ทองสุขพ่ออนุสรณ์แจ้งทองหลางบุตรสาวบุตรเขยพ่อสถิตแม่แสงจันทร์โมกไทยสงฆ์บุตรชายบุตรสะใภ้พ่อประสิทธิ์แม่วังโมกไทยสงฆ์บุตรชายบุตรสะใภ้แม่คำเวียงพ่อสมปองการงานบุตรสาวบุตรเขยแม่สำเนียงพ่อธงชัยนารินบุตรสาวบุตรเขยและหมอลำธีรวัฒน์โมกไทยสงฆ์บุตรชายนะครับ
เจ้าเป็นหยังกับเพื่อน
ลูกไส้หลา เอาเริ่มเมียละครับซ้ำน้ำเบาซ้ำน้ำสากอนนอละรุงเบาซ้ำน้ำสากอนนอลุงสิจุงก่อนหลังผู้ฟักมันเยินสิเดินไปนาก่อนสอนต่อเดินไปนาก่อนสอนต่อเอาละนอละนอนี่ฟังบันบอนเดินจังมาขันลำนี่ไปลำมีไรว่าลำกะไปทงตัวบาลามาหยุนแทงดีลำเด้อมีละสนีแขนมากะไว้ไว้สับเนมสับเน สับเนจังใดกันได้บาลำเด่นเหตุเป็นลืมที่น้องพวกเจ้านั่นละสิมักลำเด่นมักลำเด่นวาดอึ้งสามน้องลำเด้อน้องใส่กตาพ้นตบใส่กะบะดังตุ่มสิผมสิงเอาไปเราเดินเสียงไม่ลำโพไทยสิจอยพมาเพลงสกตืมน้ำเกียงนั้นแล้วขมิ้นอีกซ้ำเพลงโคราชมาซาบกะดีละไม่คุณครับว่าจะได้ทางเจ้าสิเมากันสู่ละประสันขันแข็งแม่เอ้ยเมละเศษแข็งแรงกะสู่บ่ได้ความรู้รำเบาเอ้ยนานนาเอาเดิมเมวันละได้พวกพี่น้องได้รวมญาติทำบุญได้เด้อเมรวมลงทุนศาสนาท่านบ้านสมละกะมีนานนามนั่นเร็วเข้าหนุ่มเข้าตัวอะไรอันพันยางบางนั้นน่ะก็เป็นท่านนอบน้อมบังให้หาในสงส่วนหนึ่งนั้นปะทะนาทรงให้ผู้เพิ่นมรณะถึงลาไปดอนมันดามิตรสหายสายเสือพอนั้นเดือมาไทยไปและขวินยันขวางเพิ่นจังนั้นเดื อนั่นแล้วสิเวินแวกไปแบกข้าข้างวางใดโอ้ยนั่นนาหรือไปทุกร้อนไม่จมจุ่มในอบายบัณฑิตชนทางหลายจังค่อยบัญญัติไว้ฐานะไม่ละบ่คือการให้ท่านไปบ่ได้จงได้จงศีลละไม่ละบ่ทำลงใจให้สะอาดเจบ่มีเศร้าเก่ามองภาวะหน้านั้นแม่นตัวบ่ช้ำรักจิตใจให้สดใสเด้อแม่นหมดจบว่าเทียงตรงคงที่มีนั้นเด้อจิตใจให้มาบ่พันเปียปิ่นเปลี่ยนผมนานนานั่นเลยไปขอเตือนลาพี่น้องจำไว้ใส่ใจคุณความดีเด้อแม่นละสิได้ตามบาปวิธีมีส่วนดีเด้อแม่นสองอวยังท่านเทียมร่างปังเฮาเป็นคุณนั้นให้ทำบุญหนุนเกี่ยวเด้ไว้นอน้องเอิงเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อเป็นลาสะพันทอดเบื่อเมืองลาสวรรค์สันฟ้าเป็นนาพัฒนาฟังเอาเด้อเบปามยากสิวารานสอนคือคุณเบสุมนทกะเพิ่นเรียนมาลู่แม่คู่ของขบาลำมาจนดินเป็นเดิมแม่ละมาลำยุคในสมัยนี้มวลลาย โอ้ใหญ่เอ้ยโลกของเฮามันเต็มไปด้วยกิเลสทั้งหาตัณหารอยแปดกามคุณหาพร้อมดึงหนาจ้องหลังตัณหาลูกคือดังเสือกผูกพันข้อบรรณพอตัณหาหักเมียคือดังปอผูกศอกตัณหาเขาของเงินทองน่ะคือปอกซุปตีนบ่มีไผสีนี้พ้นไปพ้นแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์เดียวก่อนที่เพิ่นสิตัดกิเลสกายค่ายกิเลสออกสำลอกกิเลสหลุดถึงวิมุตติเรียกว่าอรหันต์เพิ่นสำเร็จมากับผลใดด้วยอย่างแน่บัดพุ่นผู้สาวเก่า เอาเริ่มเบลาข้าวังซ้ำนั่นสากอนนอนายบันลันย้ายเป็นกอบตอเติมตามเหลืองสีแดงหัวขอบลอฟังบันไม่เดียงหัวขอลอฟังบันไม่เด้อสัตว์ให้ลาพี่น้องฟังบันบอนเดินว่าสังขันนี่ก็เป็นละผลปีนเปลี่ยนปาดุดคือตีนเขียนหรือว่าหันจางหล่อเดียวสาอยู่บ่เศร้ากะแรงและเศร้าแรงและเศร้าสับเปลี่ยนเวียนหันมีนั่นนะกะวันจันวันที่กะเปลี่ยนวันหันเขื่อนมีนั่นนะบ่เดือนเกียงเดือนยี่ปีบ่แม่แก่เปลี่ยนขะเบียนนั่นนามนั่นเร็วหึงกับความดอกกะวนเหรียญเปลี่ยนมูลบ้าโลกนี่บุญโลกนี่บุญคือปละอองผงโลกนี่บุญคือปละอองผงพุทธเฮาเฮาตัดบาลาบะคงคุณแทนคิดเบิ่งแม่ประพลลำแม่กะเปียงไฟย่างโลน เอาเป้าไปไว้ <laughs> เบาหวานขึ้น <laughs> ยาแก้เบาหวานแล้วใหญ่ ยังโลนขยังโลนยังโลนคนนั้นดื้อก็คือดังนะขนุนมีม่วงมันบางวันถูกมึงสววันซึ่งสนุกบางละวันอุกหัวใจพอบ่เบิดเงินใส่บางวันเป็นเจ็บขานิจจังนี่จะแม่นเกิดนั่นแหละว่าในแลนแค้นแสนสั้นประสมองฟังเอาเด้อพี่น้องตอนที่สี่ปบวัดเดี๋ยวลาได้ทุ่มมันนะก็สือละบานหัวเยี่ยมทะเนมปังเหลือบะโคดมตอนสี่ตอนนั่นแหละผู้ตอนเพิ่นนี่ไปบำเพ็ญบวชสารบาลาบัดลานครตอนเดิมแม่ละสิภาคคู่สอนลาหอนพิมพ์กับบุตรตาลาหุ่นแม่นลูกตูนี่ซ้ำบ่คิดน้ำหยังและพระองค์ว่างไล่ปล่อย โอ้ยหมอลำจะแม่นหลายครู <laughs> อยู่หนาหันนี่กำลังสิดูเดียด <laughs> ตั้งเสามีแห้งจะน้อยใหญ่เฮา ไล่ปล่อยขลายปล่อยไล่ปล่อยลานันดื้อจะมีลูกหน่อยไปเจ้าบ่ห่วงใยเหตุทีนทันสิ้นได้บาไลจากปางป่าอุปมาในใจใครคุกบวนนี้เมื่อแล้วยังมีแจ้งแสงใสให้สว่างสุขทุกข์มีประจำบางจำไว้โลกคนห้อนแล้วยังบ่ผลวนจะบ่จำหนาวข่าวแล้วกะละเป็นดำมุนน้ำซับแลศาสตร์เกิดแก่เจ็บตายสีบ่มีแนวแก่เป็นหรือพระองค์ว่ามีละตะบันพังสามีหนทั้งทอละอบายแก่แห่งเดียวเอ้ยนานนานนั่นเร็วแม่เฮ้ยแม่เลยละบักคิดเกี่ยวของของลาบาเนทั้งหมดหนีละไปบำเพ็ญพดแน่จริงหลิงไตตัดสินใจพระองค์ใดในใจเด็ดเดียวลำพึงอยู่คนเดี๋ยวใจละเป็นเวิงว่ากะเวิงอบางเวิงว่ากะเวิงอบางเวิงว่ากะเวิงวางเวิงว่ากะบางมือบ่ยินบ่นั่นแล้วสะอ่อนทุกที่ไปยินซื่นกับไผในละบะไทยสวงขี่บ่หวนนี่หนหอนมาจนจำขวัญบารมีมาจนบ่อาจทนอยู่ได้บะไทยเศร้าความเงามือนั้นอินท่าเจ้าเทวดาหลิง ผู้ละพระองค์จอมธรรมสักเด็ดอภพาเด่นสวนกวงสวงใจพระอินท่าจังใสเทวันละไปสู่กรรมให้มาทำเป็นคนแกสลาทรงลามทรงละพระองค์เดินไปหนาหาโพธิญาณลำ ยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาครับโลกของเฮา สรุปแล้วว่าคนเฮานี่เกิดมาแล้วในศาสนาพุทธเรียกตนเองว่าชาวพุทธมามกะเพิ่นจะมาคนเฮารักษาศีลกินท่านมันภาวนาบุญบนี้บ่มีไผปันแจกดอกแม่มันบ่แหกออกได้คือไม่พากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุญหาปาผิวบ่ล้านได้ก้าวมาเด้อ อนุโมทนาบุญนะครับ คุณแม่สมจิตโมกไทยสงฆ์พร้อมกับคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกทุกท่านนะครับสร้างน้ำทำบุญคือมาเมื่อนี้รวยบุญรวยกุศลเด้อรวยศีลรวยท่าน ให้ได้บุญได้พลาเต็มกับเต็มสวนที่ระวัดหอมจันมามือหนึ่งมาขอหอยขอแขนนำคณะศรัทธาเจ้าภาพของเฮาผู้เพิ่นมีลูกมีหลานบวชเนี่ยเอ้ย เออมาบัดรุ่นนั้นบ่ต้องบวชลูกบวชหลานบวชบักอือบักแตงกับข้าวน้องข้าวนุงเนี่ยเด้อ เอาเด้อละเมลาเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วมาลำดีเขาลิงลิงลิ ลิง ลิงลิงลิงเอ้าลิงลิงลิง ลิงลิงลิงสิงเสียงก็เสียงสู่บ่ถอยเจ้ามือเป็นไกวไกวเสียเป็นเสียเพียง เสียเพียงละโคละดิละคนมักสวบักสนที่ระบัดจะพร้อมจะพอกะมาแล้วแต่โดนทีระบัดลูกสิไปต้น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 ละคุณละพ่อบ่ถือยามนั้นเออย่อมือนบย่อมือนบเบิ่งตะวันดีก็มาตีละมาทางไส้บาวามาตีละทางไส้บาวาสิมักขากะขามาเมบอนี่ ขอบคุณคุณนายแม่นะครับ สาวแหลกดีแม่ อืมแต่ว่าคอยมีนักร้องลูกครึ่งอยู่ในใจมือนี่ น้องใหม่ในวงการอยู่ใส่พูดเนี่ย คือบอกว่าสแตนบายทั้งหลังนี่ผม เออเออมาเด้อมาเด้อ ว่าจะมาฝากพี่ฝากน้องเขาจะค้นอยู่ เอ้ยหักสาวเถ่าใหญ่กว่ากับว่าท่านเลื่อมอยู่ เอาอะไรล่ะพระซ้ำเจ้านี่ซ้ำเจ้านี่บ่ให้ละเกิงหมอแคนคะแนนเด้อครับผู้ฟังทางใดหมอเซลัมเสียวที่มาทำตูมทำตูมมาถึงหลังใส่มักสอมักในสนทนาลาบยานเว้าอย่างพ่อลำซ้ำโตเว้าเรื่องสมเต็มพุงพอยพี่พอละกูกะโตไปรอโตมาเบิ่งโอดีไว้นอน้องเอิงเอิงเอิงเด้อลุงเด้อ เลียนเกิงบ่ลาอย่ามาท่าสับตูนอัตโทอัคระให้พร้อมให้พร้อมลงพัสยาโตอัฏฐามีพระบาลียานตาละคาอ่านมาพังเดลาธรรมมากบตื่นเรื่องตื่นตื่นในปฐมปนาธรรมเข้ามาวันปฐมลงเกิดเอากำเนิดว่าในดอกบัวหลวงมีหาระโบทับโอกามีสื่ออย่างแน่ เอาเราได้สิไหลมาเด้อละเป็นตั้งแต่กกเขาเดิมดามาดกเขาเกิดมาภายละเป็นผู้บันผู้บันคนนั้นจะมีลาปนจังสีสมมาเป็นหมอลำจังสีจะสมมาเป็นหมอท่านพ่อแม่มาลองตายแต่เพียงแต่ผู้เก่งละแม่ละมนนี่ผู้หิงก็เป็นคนเอามาใจเด้อพูดพอเด้อพูดแม่ความรู้ว่าหลายลองแต่เพียงอีงางยิงผสมจังกระสูงแม่เอ้ยแม่ลำจังไฟได้ละสมมักสมคาละละคาที่ระวัดเด้อละเป็นจำสามจำสามไปสื่อดังปันก็นักกีฬาหัวหน้าไปลำดีคนซา คือมือได้ลำดีข้าเจ้าก็ซาเบิดบานเบิดยัง ดีไปก็ผู้เป็นซัว คือมือได้ซัวใหญ่เอ้ยบาดเนี่ย ซัวก็ผู้เป็นดี คนซาไปคนซาคนซาเด็กเด็กมาแห้งหาไม่แห้งเอาเสียงจะมาเยาหอมยองยองหาวสนุกเมาตีลมยองยองหาวสนุกเมาตีลมเสียงนกเสียงห้องใส่แค่ไหลหน่อยไผ่เริ่มไม่ว่าไรฟังลำคอยลำเขามาสิบปีกับว่าไไหลเริ่มแม่ว่าสำเนียงบาดเบาปัดโตผันโจลาบท่านมักแบบจะไปขอนแก่นสารคามมักแบบจะไปขอนแก่นสารคามพระลำดึกลูกกระทรงเสียงไหลหนึ่งสมัยลำตีผึ่งกระเบิงหลักขังโตเดือลูกเอ้ยว่าผัวผู้เฒ่าผู้เฒ่าว่าหลงเดาใส่น้ำ อุ้ยขาบละลอยเดี๋ยวก็ตอนนี้ขาบละลอย ไปล่ำมืออื่นนี่สิพ่อเจ้าภาพดีคือบานนนเสมาเขาเบาเจ้าว่า เอารำไปที่รำบัดได้รับเป็นศิลป์ให้เด็กนำปานฝนคันไผ่จนละบะคันไผ่ข้าคันไผ่แก่แก่มาเจ็ดหักสนะมาละจนเทปเลียนมาหักนี้ละบะกิ้งบ่เทปดังไข่ละบะมามักสัทธาลำดาปัตลิดมักสัทธาไปลำดาปัตลิดเคยลำเคยก็ใส่มาเลยน้องของมวลนี่มีมาแต่มือเกิดไปมาเถิดเตอระเป็นธรรมหมู่หงมิ่งจูสูนี่ก็แห่งแมนมัมหรือสีน้ำมนต์น้อยเมืองกับประมาณเล่นน้ำทำนี่ละแม่มันง่ายใดทุกไปมาคนที่ปานีเอาเมืองที่มงคลละสูตรจับทั้งงูเจ็ดสิบห้านี่ท่านว่าแต่เธอต้องการข้อเส้นโหลดต่อไป ไผก็ใหญ่ ฮะ นักร้องข่อยมาแล้ว รอบนี้ขอให้ศิลปินใหม่